สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราก็ยังอยู่ที่ฮังการีกรุงบูดาเปสต์ฮังการีนะคะ หลังจากที่พวกเราตื่นเช้านะคะ พวกเราก็จะพาไปที่มหาวิหารเซนต์สตีเฟนนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินไปก็จะเจอสถานที่สำคัญต่างๆ ก็จะมีมหาวิทยาลัยโรงพยาบาล พวกเราก็ ชมบรรยากาศแล้วก็มีรูปปั้นบุคคลสำคัญ ซึ่งเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอหนุ่มน้อยหนุ่มชาวฮังการี ซึ่งเขาก็กำลังซ้อมบาร์เทนเดอร์นะคะ เชี่ยวชาญมาก พวกเราก็เลย make วิดีโอนิดนึง expert มากๆ จากนั้นพวกเราก็จะไปกันที่มหาวิหารเซนต์สตีเฟนบาซิลิกานะคะ ซึ่งเราจะเห็นยอดโดมไกลๆตรงนั้นนะคะ สีเขียวก็จะผู้คนหลากหลายมากสองข้างทาง ที่โบสถ์แห่งนี้นะคะก็เป็นที่สำคัญทางศาสนาและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นใจกลางกรุงบูดาเปสต์ซึ่งตั้งชื่อตามกษัตริย์องค์แรกของฮังการีนะคะก็คือกษัตริย์สตีเฟนแล้วก็เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในฮังการีแล้วก็มีการผสมผสานสไตล์นีโอคลาสสิกและนีโอเรเนซองส์จุดเด่นก็คือมีโดมซึ่งมองเห็นทิวทัศน์สวยงามของเมืองจากด้านบน ภายในโบสถ์ก็จะมีผู้คนมาชมจิตรกรรมฝาผนังและก็โมเสก พวกเราก็ต้องไปซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ทาชินะคะ เพราะว่าเรา ลืมสกูตเตอร์ไฟฟ้าไว้ที่สถานีรถไฟที่ กรุงเวียนนาที่ออสเตรีย พวกเราก็มาที่ดีแคทลอนนะคะ อันนี้ก็ประกอบกันเองเลยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทประมาณนั้น ค่าเงินของฮังการีก็หาร 10 นะคะ เทียบกับเงินบาท หลังจากนั้นพวกเราก็เดินสำรวจห้างนิดนึง แล้วก็มาเจอไอศครีมแสนอร่อย ราคาอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าบาท ประมาณ 80 บาทนะคะ ต่อแท่ง ประมาณ 2 ยูโร ก็มีหลากหลายรส คนขายก็ใจดีลดราคาให้ด้วย แล้วพวกเราก็เดินชมวิวมาเรื่อยนะคะ ระหว่างทางสองข้างทางก็ ต้นไม้เยอะ แล้วก็เริ่มหิว ก็แวะทานร้านอาหาร ก็มองไปเห็นร้านอาหารเวียดนาม มีผัดไทยด้วย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเฝอ มีไก่ทอดนะคะ ราคาอาหารก็จะอยู่ที่ประมาณจานละประมาณ 300 บาท ก็คือประมาณ 8 ยูโรนะคะ หลังจากอิ่มท้องพวกเราก็เดินกันต่อ บรรยากาศสองข้างทางที่เดินก็จะสวยมากๆ มีตึกรามบ้านช่องอาคารสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ มี ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีร้านอาหารไทยด้วยนะคะ อลังการมาก พวกเราไม่รู้ว่าตรงนี้มีด้วยก็เลยได้แวะที่ร้านอาหารเวียดนามไปก่อน ก็ผู้คนใช้ชีวิตที่นี่ก็ทั้งเดินเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็มีจักรยานบ้าง ส่วนทาชินั้นก็ enjoy กับสกูตเตอร์สนุกสนาน พวกเราก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆ ชมตึกรามบ้านช่องอาคาร ตรงนี้ก็จะเป็นใจกลางกรุงบูดาเปสต์เลยนะคะ ก็จะเป็นในโซนของเมืองใหม่ ซึ่งผู้คนก็จะมาเดิน แล้วก็มีตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่นี่ด้วย ตึกรามบ้านช่องที่นี่ก็สวยงามสะอาดแล้วก็แปลกตา แล้วก็อากาศที่นี่ก็หนาวหนาวพอดี ประมาณน่าจะอยู่ที่ 14 องศานะคะ พวกเราก็ยังเดินไปเรื่อยๆ ชมวิวสองข้างทาง ผู้คนที่นี่ก็จะค่อนข้างพลุกพล่านหน่อย แล้วพวกเราก็กะจะขึ้นรถรางนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปเที่ยวกันต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย